สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ โพสต์ประกาศลงเว็บ thaidogs.net นะครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เราไปที่เมนูลงประกาศนะฮะทางข้างบนซ้ายนะครับ ถ้าเรายังไม่มีการล็อกอินนะครับผมระบบก็จะสอบถามเราว่า ให้เข้าระบบก่อนนะครับผมซึ่งให้เรากรอก user และ password ของเราเข้าไปเลยครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราสมัครด้วย Facebook นะครับแล้วก็ Connect with Facebook ได้เลยนะครับผมเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นนะครับมาที่เมนูลงประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับผม เช่นผมต้องการโพสต์สมมติผมต้องการที่จะประกาศขายสุนัขพันธุ์ชิวาว่านะครับก็เลือกพันธุ์ชิวาว่าครับ ตกลงครับ หัวข้อประกาศของผมนะฮะอันนี้ผมจดใส่โน้ตแพดไปแล้วนะครับผมคือน้องลูกโป่งชิวาว่านะครับตัวนี้นะฮะคือหัวข้อของผม นะครับ ผมต้องการที่จะเสนอขายนะครับ วิธีการส่งสินค้าของผมคือนัดดูสินค้านะครับ ราคาผมต้องการขายอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับตรงนี้ให้กรอกเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับผม สภาพสินค้านะครับเป็นของใหม่นะฮะ เว็บไซต์เพิ่มเติม ถ้าเกิดสมมุติตรงนี้เราไม่มีเราก็ปล่อยว่างได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีนะครับ ให้เรากรอกเข้าไปเลยครับเป็นเว็บไซต์ของเรา เช่นผม เว็บผมคือ google.com นะฮะผมก็กรอก google.com นะครับ เพื่อให้ผู้ซื้อนะฮะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ รูปภาพประกอบนะครับแนะนำนะครับอย่างน้อยควรมี1รูปภาพนะครับคือภาพที่1นะฮะ นะครับผมก็เลือกไฟล์ครับ เลือกรูป สุนัขของผมนะครับ อย่างนี้ตัวนี้นะครับ ชิวาว่า แล้วคราวนี้นะครับก็เลือกสถานที่เราต้องการจะขายนะครับคือเราอยู่ตรงไหนนะครับ ในที่นี้ สมมุตินะครับ ผม เลือกคร่าวๆนะครับ ว่าผมอยู่สระแก้วแล้วกันนะครับผม ยังไม่ได้เลือกลงไปลึกนะฮะเราใช้สกอร์ของเมาส์เลือกได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะสามารถดูเป็นดาวเทียมนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆได้นะครับ เพื่อง่ายต่อคนที่สนใจอยากจะซื้อสุนัขเข้ามาดูปั๊บเขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือควรกรอกสักนิดหนึ่งนะฮะ เช่นผมมีรายละเอียดเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม ของ Lovely Puppy นะฮะ ผมก็วางนะครับ โอเค จัดเรียงให้สวยงามสักหน่อยนะฮะ สามารถใส่ตัวหนาได้นะครับ ใส่สี ตัวหนังสือได้นะครับ เป็นขีดเส้นอะไรอย่างนี้นะครับ ใส่ emotion แน่นิดนึงนะฮะมีคุณลูกเล่นหน่อยนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ กระทู้ของเราว่าเราอยากให้มีคำไหนติดหน้าหนึ่งของ Google บ้าง อย่างเช่นผมต้องการให้กระทู้นี้ติดคำว่าชิวาว่านะครับ หรือว่า ขายชิวาว่านะฮะ หรือว่า สุนัข ชิวาว่านะครับ ก็จะใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ มากด add post นะครับ ก็ เชื่อว่าของเราก็จะถูกโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับผม เห็นไหมครับ ผมเลือกไว้สระแก้วนะครับ รูปภาพนะฮะ ก็จะเป็นสไลด์อัตโนมัตินะครับ ต้องการเสนอขายนั้นดูสินค้าราคา 5,000 ของใหม่เว็บไซต์เพิ่มเติมนะฮะ ตรงนี้คือรายละเอียดเพิ่มเติมที่เรากรอกเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดประกาศของเรานะครับ คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับผม โอเค นี่ก็คือประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกกรณีหนึ่งนะครับผม เช่นเราสมัครเข้ามาแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้รับการ Active นะครับผม คือชำระค่าสมาชิก 200 นะครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูลงประกาศนะฮะ เราจะลงประกาศไม่ได้นะครับผม จนกว่าจะ Active นะครับ ตามข้างล่างนี้นะครับผมว่าสมัครสมาชิกกับ ThaiDogs แล้วดียังไงนะครับ แต่เราสามารถที่จะสร้างหัวข้อเว็บบอร์ดได้อย่างปกตินะครับผม ตรงนี้คือเว็บบอร์ดนะฮะ คือถ้าเราสมัครสมาชิกมาเฉยๆเราก็ยังสามารถใช้เว็บบอร์ดได้นะครับผม โอเคครับสำหรับการสมัคร สำหรับการลงประกาศนะครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ